ขอนแก่นทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันส่งสิ่งของยังชีพให้ชาวบ้าน ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภา นายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานปล่อยคาราวาน พม.ห่วงใย ช่วยต้านภัยโควิด สิบเก้า นายสุธี ศรสวรรค์ พมจ.ขอนแก่นได้กล่าวว่า หน่วยงานสังกัด พมจ.ในจังหวัดขอนแก่น รวม สิบสาม หน่วยงาน และมูลนิธิแคสซีดี มอบถุงยังชีพ และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการสนับสนุนจักรยาน ห้า คัน มอบให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ตำบลท่าพระอีกด้วย
โครงการพมห่วงใยร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับ จะเป็นโครงการที่หน่วยงานพมสิบสาม หน่วยนะครับ เรา ร่วมแรงร่วมใจกัน ลงพื้นที่เพื่อจะไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ รวมทั้งเป็นการที่จะไป ให้คำปรึกษาให้กำลังใจพี่น้องที่เขาเดือดร้อน
หลังจากนั้นจึงได้ปล่อยขบวนรถคาราวานเพื่อนำสิ่งของไปช่วยประชาชนในพื้นที่ต่อไป ขณะที่ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นประธานส่งมอบชุดธารน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน สองพันสามร้อยสามสิบ ชุด ให้แก่ ยี่สิบหก อำเภอ เพื่อส่งมอบต่อให้กับผู้กักตนเอง ตามมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นและนี่คือบรรยากาศของจังหวัดขอนแก่นที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกัน ขอนแก่นเราไม่ทิ้งกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง